สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ Nopee แล้วเนี่ยเราก็มาเล่น Gmod Prop Hunt กับพี่โบ๊ทจากซีแฟมิลี่วิสาดเฟิร์สวับลานาซีวีแล้วก็ Saiber Gaymer ครับ จะเป็นยังไงคราวนี้จะหากันยากหากันง่ายกับไปดูเลยครับ ว้าว
ไม่มีอะไรปลอมตัวได้เลย
มีดูดีๆ
เออทำไมมันปลอมตัวไม่ได้ เอานั่นมัน
เอา
เฮ้ยยิงยิง
อ้าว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 
อ้าวยังไง
เอ้า
อ้าวอ้าว
โคตรแคบอะโคตรแคบอะ ด่านแม่งแคบอะยากเลย
What
มันไม่มีอะไรปลอมตัวได้อะ
ค่อยๆเดี๋ยวล้มเดี๋ยวแม่งรู้ค่อยๆเข้าค่อยๆเข้า
อ่าโอเคโอเค สับมาละสับมาละตอนนี้
แม่งแคบมากเลย
ป่าป่าป่า
โยนระเบิดคงตายอ่ะเออ
อันนี้ อันนี้แมปใหม่แล้วใช่ไหมเออ
อ่า
อ่าโอเค
แบบแมนชั่น
มีเรื่อง
สิบวิเก้าวิแปดวิ
มีเรื่อง
เจ็บ
เหลือห้าวิ
แต่ละแมตช์ ได้ได้เฮี้ยมากอ่ะ
<laughs> แบบโคตรแคบอ่ะ
แล้วแมตช์ไม่มีที่
แมปแม่งเดิน
อ่า
จะแปลง
ลำบากมากอะบอกเลย
ไม่มีที่จะแปลงร่างด้วยพี่
เอ้า
จริงป่ะ
เออ
เหมือน เหมือนเป็นแมป Counter Strike นะอันเนี้ย
แปลงเรียบร้อย
คือแบบ ไล่ยิงอ่ะ
ต้องมีอะไรแปลก
มันต้องมีอะไรแปลกๆอ่ะ
พี่โบ๊ทแปลงได้ยังพี่โบ๊ท
หายไปแล้ว
โอ้ยประตูเปิดไม่ออกอีกโอ้
<laughs> ของติด
ไหนวะ
ด่านนี้เล่นลำบาก
มันอยู่ไหนกัน
โอ้โคตรลำบากอ่ะ
ยิงใหญ่ยิงใหญ่
อ่าแล้วเมื่อกี้
ยิงเป็นรูเลยเว้ย
เมื่อกี้กูเข้าประตูไหนแล้วกูออกประตูไหนกูงงแล้วเนี่ย
อ้าว มันไม่ตายเหรอวะน่ะ ฮะ
ตาย เอ้า
ไฟไหม้
ประตูมันเปิดยังไงวะเนี่ยโอ้
ประตูแม่งจังไรมากอะ
เล่นแล้วอารมณ์เสีย
โห ระเบิดมากเลยเอาระเบิด
ไม่เป็นไร
แม่งอยู่ในเนี้ยชัวร์
ไหนไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่ในเนี้ยแต่มันเข้าไม่ได้อะ อยู่ในเนี้ยอยู่ในเนี้ย
กวนตีนเป็นป๊อปมาไปกันประตู
อ๋อมันกวนตีนมันกวนตีน
พี่ตายยัง
ยังยังเป็นของเล็กเป็นของอันเล็ก
อยู่ไหนอะ มาเร็วมามา
ไอพีอยู่ไหนวะ
ไม่บอก
มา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 เหลือกี่วิอะ
ไม่บอก ไม่บอกเล็กนะเว้ย
ไม่บอก X
ไม่บอกของเล็กนะเว้ย
เหลือกี่วิ เหลือกี่วิเหลือกี่วิ
อะไร
อ่ะเจอละ
อะไร
เจอละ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 
ไม่มาฆ่าผมหรอพี่ประตูที่เป็นรูเนี่ยประตูอันเป็นรูรู
แม่งยิงยากว่ะ
รอเธอ love รอเธอ love you อยู่
ยิงยากเกิน
ตัวมันเล็กอ่ะ
ไปแล้วกูออกจากที่นี่ดีกว่า
ยิงไอพีก็ไม่ได้ ยิงไอพีก็ไม่ได้ยิงผมก็ไม่ได้พี่พี่พี่มาห้องพี่พี่มาข้างบนแล้วพี่เร็ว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  เร็วพี่เร็ว
ไหนวะพี เฝ้าตัวไว้บ๊อบเฝ้าประตูไว้เฝ้าประตูไว้ บ๊อบเฝ้าประตูไว้เออนั่นแหละ
เขาเฝ้าหน้าประตูกันเลยไหม
ปิดประตูบ้าน
ออกมา ออกมา
ประตูบ้านปิดแม่งให้หมด
ฟอสเหรอ ฟอสเหรอฟอสเหรอฟอสเหรอแม่งยิง
ปิดปิด
ไม่ป๊
แม่งเลย
แล้วกูไปแล้ว
อตมันออก
ออกนอกบ้านแล้ว
แม่งเอ้ย
วิ่งออกแล้ว โอ้ยอย่างเนียนอะ
เอาเปิดดิเปิดดิเปิดดิเปิดเลย
กิ้งกิ่ง อยู่ตรงนี้ค่ะหน้าประตูบ้าน
เปิดเปิด เนี่ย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 แม่งอยู่ในเนี้ย
อยู่ไหนกันวะ ในนี้เหรอ
แล้วมันจะไปเข้าไปได้ไง
เออมึงเข้าไม่ได้อะ
บอสกี้โกงอ่ะดูดิ
ปอ
<laughs>
ชั้นสองไม่บอสเห็นชั้นสองไว้ตะเกียตู้หารู้เรื่องข้างบนชั้นสองอ่ะ
สบาย
นั่นไง
กูทำบ้าง
พี่พี่ด่าพี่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 ด่าพี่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 มาข้างนอกมาข้างนอกเร็วเร็วเร็ว
ฮะ มังนอก
อ้าวชิบหายแล้ว
อ๋อ
พี่เร็ว
ไม่โดน
พี่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ดิพี่
ขึ้นมานี่
เฮ้ย
อ๋อตาย
อ่ะ
<laughs> โดน
เอา
กูลืมเลย
<laughs> ว้าย
แม่
ไป ไป
ตูม
ไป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 ร้องดิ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  ร้องดิร้องดิร้องดิ
ร้อง
ร้องดิร้องดิ
แม่ง มองไม่เห็น
ตู้อะไรวะเนี่ย
ของดีห้ามลอกเลียนแบบ
ของนี่
เอา พี่พี่อย่าร้องพี่ร้องไห้
ยิงทิ้งแม่งเลย เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง
ดึกหนานี่แม่งจะยิงปืนลำบากนะถ้ายิงมั่วก็ โดนตรงตรงอื่นแล้วก็ตายพี่บอสเว้ยแม่งเนียนเว้ยรู้ว่าแม่งแอบตรงไหนกัน
อยู่ข้างนอก
ต้นหญ้า
ละ
ดูติดประตู
ชิบหายแล้วรีบหนีเลย
มาแล้วเว้ย
ต้นหญ้า
วิ่งดิ
มีนู่นๆไปซ่อนตรงตรงตรงสีชมพูสีชมพูดอกสีชมพูนั่นแหละ
บ๊อบวิ่งดิวิ่ง ทำไม เออ บ๊อบวิ่งเลยวิ่ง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 ดิวิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้มันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มันมาแล้วใช่ป่ะโอเควิ่ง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 
พี่โบ๊ทถ้าพี่โบ๊ทเดินเดินไปเดินมาพี่โบ๊ทรู้สึกสะดุดนะสะดุดตีนอะไรเงี้ยยิงตรงนั้นแม่งเลย
มันมัน มันมันมันหยุดหยุดวิ่งวิ่ง
พี่โบ๊ท เดินเดินดู
เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันหันหลังก่อนแล้วค่อยโกย
เฮ้ยมันมาแล้ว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 
เดี๋ยวมันมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไหนวะ
เฮ้ยมันยิงแล้ว
แม่งยิงแม่งยิงแม่งยิง
ยิงไหว
แม่งยิงยิงหาย
ยิงโอ้ย
ยิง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 ้
โอ
ไอ้หนีดิหนีหนีหนี
จะโดนสักต้นมาวะเนี่ย
แม่งทำอะไรกันวะ
ไงล่ะ
อ้าวตาย
อ้าว
อ้าวตาย
อ้าว
ต้องมาหาอยู่คนเดียว
พี่ตายเลย
เฮ้ยยืนล็อกฮึบไว้ฮึบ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 
ผมผมฆ่าผมฆ่าพี่ได้ดีใจพี่
แม่งร้อนใหญ่ร้อนใหญ่พวกมึง
อ้าวอ้าว
ผมฆ่าพี่ได้ดีใจแล้วพี่
เฮ้ย
ไปตาม
แพ้ แพ้
ตามดอกไม้
แล้วจะ
สนามรบเว้ยแต่ชนะ
มันจะหมอก
เฮ้ยดอกไม้เหี้ย
สงคราม
อ่ะ
เอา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 หมอบ
พี่เบิร์ด
ป่าแพ้
ไปไหน
อย่าร้อง
สนามรบแต่ชนะสงครามเลย
พี่เบิร์ดอย่าร้องพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดอย่าร้องโดนกินตัวแรกอย่าร้อง อย่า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 ไอ้โต๊ะไอ้พี่โต๊ะพี่พี่พี่โต๊ะเข้าพี่
เอ้ยดอกไม้เวน
พี่พี่พี่โต๊ะโต๊ะทางขึ้นทางหลังบ้านพี่พี่ทางขึ้นหลังบ้านทางเข้าเลยเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกถอยหลังมาเลยถอยหลังมาเลยถอยหลังกลับมาหน้าประตูบ้าน
นั่งครึ่งหลังบ้าน
เร็ว เลี้ยวขวาไอ้ควาย
เอาแล้วเขา
สาม
ตาควาย
มันแยกตัวไม่ได้
ตรงเนี้ยนะ
ห้องนี้ห้องนี้เขาอีกเขาอีกเขาอีกเข้าไปข้างในไอ้ควาย
อ้าวชนะเว้ยชนะ
ไอ้พูดไม่เข้าใจเอาติดติดติดเอาเอาเอา
อันใหญ่ใหญ่
อ้าวติด
เอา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 
อ้าวติดสิบสิบสามวิสิบสองวิมามามา ไงล่ะสิบวิละอ่ะมามา จะตายแล้ว หนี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 สิหนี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 ไปหนีไปหนีไปหนีไป นั่นไงมาแล้ว ไหนไหนอยู่ไหน อยู่ไหน Come on
แหมทีนี้เงียบเลย
แต่ แต่เธอเธอเป็นอย่างไร
เงียบกันเลย
หนึ่งสองสามสี่โอเคครบ
แม่งมีการนับด้วยอ่ะ
เธอสุดจะทุกข์ร้ายดีแค่ไหน
แน่นอน นี่ตรงนี้ไม่มี ไซเบอร์ตรงนี้ไม่มี
เธอยัง
ยิงกันใหญ่ยิงกันใหญ่
เฮ้ยอย่าระเบิดดิ
บ้างไหม
อย่าระเบิดดิเดี๋ยวตายโอ้
แน่นอนผมขยับไม่ได้ผมติดรั้วอยู่
ยิงยิงตรงห้องอาหารอ่ะไอ้ก็ห้องน้ำอ่ะ
เวียนหัวที่หายเลยอะ
ห้องนอนก็ได้
อยากเป็นป๊อปอะ
หลอกกูวะ
มันอยู่ข้างล่างป่าวะเนี่ย
อยากอยาก
เวียนหัว
ร้อง
กูวะ
พี่เซเบอร์ร้องไห้อยากเป็นป๊อปเลย
เวียนหัว
บ้านแคบ เฮ้ยอะไรมึงอ่ะเฮ้ย
พี่เซเบอร์ร้องไห้อยากเป็นป๊อป
แม่งเมาไอ้นั่นเว้ยแม่งเมาเอฟ
เฮ้ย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 
พีเอส โคตรห่า
ทำไมขึ้นไม่
พี่เซเบอร์ร้องไห้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้วะ
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยแอะ
นั่นไง โอเคดีมากไซเบอร์ จูบุจูบุ เดี๋ยวให้ดอกหนึ่ง
จุบ
มันอยู่ไหนของเขาวะ
จุบจุบ ร้องดิพี่เซเบอร์ร้องดิอยากเป็นป๊อปอะร้องดิพี่ร้องดิ
ไอ้นี่ มีอะไรรอได้ล้อหมดอะ
ไอ้เหี้ยโคตรเกรียนอ่ะ
โคตรเกรียน
เอาละมึง
เอ้ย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 
แม่งเอ้ย
อ้าว
เรียบร้อย
ไป
บล็อกมันอยู่ไหนวะ
<laughs> มันอยู่ข้างล่างที่ชั้นใต้ดิน
อยู่ว่าอีแล้วสิบวิแล้วนะ
Ten second for ไม่หนึ่ง
ห้าวิแล้วนะ
Five second for ไม่หนึ่ง
เฮ้ยสามวิแล้วนะเว้ยเฮ้ยสามวิแล้วเว้ยซ่อนยังไม่ได้เหรอไม่ทันเหรอ
อะไรของพี่ไซเบอร์
อ่าโอเค
ได้แล้วพี่ไม่มีใครหากูเจอแน่
เรียบร้อย
ไหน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  เก้าอี้นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่เก้าอี้นี่ไม่ใช่เก้าอี้นี่
ไม่ใช่ ดึงได้ยกได้
พี่ไม่มีหากูเจอแล้วพี่
อยู่ไหนวะ
โอ้ยไม่ต้องคิดมากตูม
แล้วตุ้มนี่คือการฆ่าตัวตาย
แล้วเลือดเลือด
นี่คือฆ่าตัวตายนะเว้ย
<laughs>
คนโง่เท่านั้นที่เขาทำแบบนี้
แน่นอนนี่เดี๋ยวใจเย็น
เฮ้ย
มองไม่เห็นเลยบ้านนี้แม่งแคบ
ทำไมตีอันนี้แล้วเลือดไม่ลดวะ
ยิงดูดิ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 
อ่านี่เลือดลดเว้ย
เลือดไม่ลด
เอาระเบิดตุ้มเดียวระเบิดตุ้มเดียวพี่บ๊อบตุ้มเดียวน่ะตรงกองอ่ะตรงกองอ่ะใครอยู่ชั้นล่างอ่ะตุ้มเดียวเลย
ทำไมเลือดไม่ลด แล้วยิงก็ไม่ตายด้วย ไม่
โอ้
ถ้าพี่ก้าว
น่าใช่
อมตะ
ผมถ้าพี่ก้าวผมก็ตาย
ดูดิเลือดเลือดขึ้นอ่ะ
ยิงกันตรงไหนกันวะเนี่ย
เออ
พี่บอกพี่ผมเป็นผมเป็นขวด
ทำไมมันขึ้นเลือดวะ
เฮ้ยกูเห็นใครวะตรงนั้นอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมานี่มานี่มานี่
กูกูกูไปอะ
ตามมาทำลายเขาควานหมดเลยดูดิโอ้โห ใครเขาขึ้นหลังคาวะ
เออบ้านก็มีประกันมั้ยเนี่ยทำไมบ้านเขาอะ
โดดตึกมาเลยโดดลงมาตายเลยข้างบนอ่ะ
บ้านเขาตายจากภาษีอะไร
ข้างบนหลบมาตายเลยข้างบนอ่ะ
<laughs> ยิงก็ไปบ้านอ่ะเอายิงก็ไปบ้านทำอะไรให้อ่ะ
เออว่าทำอะไรให้ว่าทำอะไรให้ไอ้ข้าง
อืมดูมัน
เออ
บนไอ้ข้างบนก็หาข้างบนเป็นจานดาวเทียมไอ้นั่นก็ยิงรอบรอบบ้านเลยกระจกอ่ะ ดูดิ
ใครเขายิงก็ไม่รู้เหมือนกัน
พี่พีพี่วิ่งแล้วพี่
ฮะ
พี่วิ่งมาแล้ว
นั่นไง ไม่เมื่อกี้เห็นแม่งไม่น่าลุกขึ้นมาเลย
มันอยู่ไหนวะ
ไปไหนวะ นั่นไง นั่นนะครับก็คือ Garry's Mod มา Prop Hunt กับพี่โบ๊ทจากซี Family Fiber Gamer วิสาดเฟิร์สแล้วก็วอปดานไนท์ทีวีครับแล้วก็ด่านนี้เราก็ได้มาเออ ทำอะไรบ้าๆ <laughs> บ้านแม่งก็แคบแคบของแม่งก็ถ้าใหญ่นี่ก็เข้าประตูไม่ได้ก็ตายห่างเดียวนะแล้วก็มีการไปแอบดอกไม้แม่งโคตรขี้โกงเลยถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยครับผมชื่อ Nopee แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ใน part หน้าเพียว